Honey, go wash your hands. ไปลูกไปล้างมือหน่อยนะ สวัสดีค่ะ Teacher ตี้จาก Funtime English Club Chonburi ค่ะ พบกันทุกสัปดาห์นะคะ คุณพ่อคุณแม่กับประโยคภาษาอังกฤษง่ายๆ ที่คุณพ่อคุณแม่สามารถนำไปพูดคุยกับลูกๆได้ด้วยตนเองที่บ้านค่ะ ช่วงนี้สถานการณ์โควิดค่อนข้างรุนแรงนะคะ คุณพ่อคุณแม่ อย่างไรก็อย่าเพิ่งเดินทางออกไปไหน อยู่บ้านให้มากขึ้นนะคะ วันนี้ Teacher ตี้ก็มีประโยคสำหรับการป้องกันโควิดด้วยตัวเองง่ายๆ นั่นก็คือการบอกลูกๆ ล้างมือบ่อยๆ ป้องกันโควิดได้นะ Look at your hands. They are dirty. ดูมือของลูกสิ สกปรกมากเลย Honey, go wash your hands. ไปลูกไปล้างมือหน่อยนะ หรือเราจะเติม please เข้าไปท้ายประโยคก็ได้นะคะ คุณพ่อคุณแม่ Honey or sweetie แล้วแต่คุณพ่อคุณแม่จะเรียกลูกๆเลย Honey, go wash your hands, please. ไปลูกไปล้างมือหน่อยนะ มันสกปรกมากเลย There are a lot of germs. There are a lot of germs. มันมีเชื้อโรคมากเลยนะลูกมันสกปรกขนาดนี้เนี่ย When you wash your hands, scrub your hands and fingers too. When you wash your hands, scrub your hands and fingers too. เวลาล้างมือก็ถูถูขัดขัดมือและตามซอกนิ้วด้วยนะคะ Honey, always wash your hands. Honey, always wash your hands. ถ้าเกิดเราต้องออกไปตามสถานที่ต่างๆ ก็พยายามล้างมือด้วยสบู่ทุกๆหนึ่งชั่วโมงกันนะคะ คุณพ่อคุณแม่ หรือพกแอลกอฮอล์พกเจล พกทิชชู่เปียกติดตัวไปด้วยนะคะ และประโยคสุดท้าย ก่อนทานอาหาร เราต้องล้างมือทุกครั้ง Wash your hands before eating. Wash your hands before eating. เป็นยังไงคะคุณพ่อคุณแม่ แต่ละประโยคเป็นประโยคง่ายๆ ไม่ซับซ้อนเลยนะคะ สามารถใช้พูดคุยกับลูกๆได้ทุกวันเลย ถ้าคุณพ่อคุณแม่เห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ กดไลค์ กดแชร์กันได้นะคะ หรือคุณพ่อคุณแม่จะกด follow page เพื่อติดตามข่าวสารต่างๆ บทความความรู้เกี่ยวกับการเลี้ยงดูเด็กๆ และคำศัพท์ ลูกประโยค idiom ที่มีประโยชน์ และเหมาะกับคุณพ่อคุณแม่นะคะ สัปดาห์นี้ Teacher ตี้ต้องขอลาไปก่อนแล้วค่ะ แล้วสัปดาห์หน้า Teacher ตี้มีอะไรมาฝากก็ติดตามชมกันด้วยนะคะ วันนี้ต้องลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ